กระทรวงการคลังเตรียมโอนเงิน ห้าพัน บาทอีกรอบวันนี้อีก หกแสน คน และวันพรุ่งนี้อีก ห้าแสน คนจากที่ลงทะเบียนไว้ ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านคน หลังวันนี้โอนวันแรกและเป็นงวดแรกจากทั้งหมด หก งวด หก เดือนสำหรับเงินเยียวยาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่วนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันยังเปิดให้เช็คสิทธิ์ใครได้บ้างตามที่ลงทะเบียนไว้ อย่างไรก็ตามมี สองจุดหนึ่ง ล้านคนที่ไม่ได้รับเงินในกลุ่มอาชีพอิสระ อย่างแม่ค้าออนไลน์แรงงานก่อสร้างและโปรแกรมเมอร์ด้านประกันสังคมพร้อมจ่ายให้ผู้ประกันตนมากกว่า ห้าแสน คนที่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างสั่งงด หลังราชกิจจานุเบกษาประกาศบังคับใช้ ขณะที่นายมนัสประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานเสนอแนะ ให้ประกันสังคมช่วยชดเชยมากกว่า สาม เดือน หรือเทียบเท่า หก เดือนตามที่กระทรวงการคลังให้ไว้ ส่วนนายกรณ์ว่าที่หัวหน้าพรรคกล้าออกมาแนะรัฐบาล ว่าควรหารือให้กลุ่มผู้ประกอบการห้างร้านปรับลดราคาสินค้า มั่นใจเงิน ห้าพัน ที่รัฐให้จะใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ชาวเน็ตคาใจเงินงวดแรกส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษาและบางรายที่ขอยกเลิกการลงทะเบียน ถามเงินที่โอนให้พิจารณาหรือว่าการสุ่ม นอกจากนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์โพสต์ของสาวรายหนึ่งว่าเงิน ห้าพัน เข้าบัญชีแล้วก็เป็นแค่เศษเงินหลังตู้เย็น สุดท้ายต้องออกมาขอโทษว่าไม่ได้เสียดสีแค่อยากถามว่ารัฐบาลเยียวยาแค่นี้เองหรือ ด้านทนายเดชาบอกหญิงสาวรายนี้กำลังเป็นคดีตัวอย่าง เนื่องจากไม่มีคุณสมบัติรับเงิน อีกทั้งยังต้องถูกดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่งจากการโพสต์ในโลกออนไลน์อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังสั่งตรวจสอบสาวคนโพสต์ลงทะเบียนจริงหรือไม่ และเป็นผู้ที่เข้าข่ายต้องเยียวยาจริงหรือไม่ สบค พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย จากครั้งก่อนที่มีเพียง สามสิบแปด ราย กลับบ้านได้ถึง หกสิบสี่ ราย แต่เสียชีวิตเพิ่ม สาม ราย โดยผู้ป่วยรายใหม่สูงสุดเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากประเทศอินโดถึง สี่สิบสอง ราย และกลุ่มที่สัมผัสเดิม สามสิบเจ็ด ราย ส่วนจังหวัดเสี่ยงติดเชื้อสูงสุดเป็นภูเก็ต กทม และยะลา และน่าเป็นห่วงคือจังหวัดสตูล เพราะเพิ่งพบผู้ป่วยวันแรก แต่อัตราการป่วยถึง ห้าจุดศูนย์ นายประภัตรรัฐมนตรีช่วยเกษตร สั่งห้ามเคลื่อนย้ายม้าและม้าลายเป็นเวลา เก้าสิบ วัน เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดกาฬโรคแอฟริกาในม้า พร้อมให้กรมปศุสัตว์และกรมอุทยานร่วมกับเจ้าของฟาร์มม้า เร่งเจาะเลือดม้าพาหะ ด้านกรมอุทยานยืนยันเป็นแมลงดูดเลือดที่แพร่เชื้อไวรัส โดยเฉพาะในม้า ลา ล่อ และม้าลาย ฝ่ายปกครองบุกจับบ่อนไฮโลในซอยพิบูลสงคราม สามสิบสอง ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนนท์พร้อมนักพนัน หนึ่งร้อยแปด คนพร้อมสั่งดำเนินคดีหนักทั้งการพนันและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ก่อนสั่งตรวจเชื้อเพื่อกักตัว สิบสี่ วันด้วย ด้านโฆษกสตช.บอก ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งสั่งสอบข้อเท็จจริงตำรวจสภ.เมืองนนท์ หากเกี่ยวข้องโดนหนักทั้งโรงพัก ตำรวจปคบบุกจับนายพันยศประธานยุทธศาสตร์พรรคภราดรภาพในย่านภาษีเจริญ ในข้อหาเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายหน้ากากอนามัยโดยไม่แจ้งตามข้อกำหนด และจงใจทำให้ราคาต่ำและสูงเกินสมควรด้านนายพันยศยืนยันหน้ากากที่มีสำหรับแจกจ่ายเจ้าหน้าที่